กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงเขาอีกแล้วพี่น้องค่ะลงเขาลงห้วยอีกละ ตามหา ตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะที่ถ้ำเหล็กไหลเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ำเหล็กไหลเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ไปกับน้องไปกับนัดจิตสัมผัสค่ะพี่น้องค่ะ ไปกับนัดจิตสัมผัสค่ะว่าสิได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอนเนาะค่ะ เขาเศร้าให้ได้กินนะคะพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงละ ค่ะแต่นำถ่ายคลิปพี่น้องเลย ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปมื้ออื่นเนาะค่ะเราก็สิได้เดินทางไปหาครูบา อาจารย์ทางสกลนครเนาะค่ะไปร่วมงานกฐินน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิพามุดถ้ำนะคะพี่น้องเด้อมุดถ้ำเอ้าบ่ได้เอาเทียนมา ไป มุดถ้ำมุดถ้ำ ค่ะบรรยากาศนะคะพี่น้องน้ำมีน้ำย่อยปอกๆเนาะค่ะแอดสิ พาเขาไปส่องว่าถ้ำเหล็กไหลเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ำเหล็กไหล เฝ้าเขาไปเบิ่งทางในเด้อค่ะพี่น้อง
บวชบ่ได้มา ผม
ขออนุญาตถ่ายทำรายการเด้อค่ะ ค่ะบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดเด้อปู่ย่าตายายเป็นถ้ำเหล็กไหลค่ะเป็นถ้ำปู่พญานาคอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกษตรน้องนัดซื้อกับพญานาคปู่พญานาคปู่ย่าตายายตาทวดเนาะค่ะ
สิให้ผู้ขาอีหลีนี่บ่
ใส่ให้เอามาชมบารมีดู
ลงมาผิดลงมาผิดลง
ยาจามิตังกิติอนันตังสักขเวโยเทสโม
เดี๋ยว
ติยโสมุนิยถะพุทธวยสัทธกาเม พุทธิชยันโตภโขรุขณะอรันตัง โมเมสารนังวโรคิโตสคเมสุขาอนังชยัง ผู้ขาที่จะลงไปเอาน้ำเด้อ จะมีหาดูหาล้างเด้อ
ลงมาไทย
เพิ่นบอกว่าให้น้องนั้นลงไปเอา
บอกที่ใส่
นั่นแม่จ้ะ
ลงนี่ก็ได้ด้วย
นี่ค่ะลงให้ได้อันนี้ห้อยเหยียบลงอยู่ ใส่ซ่องให้ดูเลย
คันได้ไปแล้วรักษาให้ดีเด้อเพิ่นว่า
อืม
พูนเหลืองมงมง
อืม
อันนั้นน่ะเหลืองมงมงเป็นเหล็กไหลคือจังอันนั้นแหม
อืม
เหลืองมงมงกันแหม
อืม
นั่นน่ะที่มือพระสี
อืม
ผู้ขาลงนี่ผู้ขา
มันลงทางนี้
ทางบนทางพี่ลงหันบ่ได้ลงทางพี่
ลงทางนี้จับดีๆมามือมาสิจับ
อืม อืม
จับดีๆ
อืม
เอออย่าทำแบบโอ้ยเสียเอ้ยบ่มาคมมาว่าเด้อ
อืม
ยังไป
ให้ลูกให้หลานกัน
อืมย่างไฟไป
ก็ได้เฮ็ดบุญทำทานก็ได้
อืม อืม
เหยียบก้อนหินแล้วก็มือเด้อ
ลองมือเด้อ
เบิ่ง จับดีๆ
อืม เว้าซื้อกับยาดูนั่นขอ
คือเพิ่นดีๆให้ดีๆให้งาม
นั่ง นั ดลูกนั่งกลับมานั่งทางหลังนี่
ลูบก้อนหินลูบก้อนหินไปก็ได้นั่งดีๆนั่ง
เออนั่งซื้อดีๆก่อน
ให้ดีๆงามๆ
เออนั่งท่องคาถาอีหยังของลูกขออนุญาตบาดคำปู่ย่า
ลูกขออนุญาตบาดคำปูญาเด้อ สากีวายโยสุกรีนันทาภควาติตัง มโนธัมมังสุขะ อนันตังภุคโรปฏิ ยานังภุคโร สาคาเตยานังภุคโร ปาตาติยันโตสาธุ อนิยิโกปาราสุขาสุนัตตัง มานุสุขีปริ อัญญาณิปุริคันเต สาธุ ปาลิตังสาคาสุขาปริยานังสาธุ
เห็นบ่เพิ่นเอาไว้ใส่
อืมเบิ่งเด้อซื้อเบิ่งเด้อลูก ถามตัวดีตัวเด็ดวันที่16น้ำแน่ลูก วันที่16ตุลา
16สมาธิ หายใจบ่อิ่ม
หายใจบ่อิ่ม หายใจลึกๆ
เห็นกัน
อืม
จะแม่นอยู่บ่ แม่นบ่แม่นก็อย่าฟ้าวว่า
อืมเอานิ่งๆ แต่ว่าข้างฝาผนังถ้ำนี่สีเหลืองเหลือมม่วงๆม่วงๆอยู่เด้
เพิ่นอยากได้หยังบ่ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากได้หยัง
สีเหลือง อืมถามตัว
ปู่ย่าอยากได้อิหยัง
อืม เป็นถ้ำเหล็กไหลเป็นถ้ำพญานาคเด้อค่ะพี่น้องพุ่น เป็นคือจังสีทองผมเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ อันใดเมตตาสงสารน้องนัดเนาะค่ะสิให้ชมบารมีก็ให้เห็นแล้วเด้อ
มันเป็นเหล็กไหลปีบังคับเด้
อืม
มันก้อนหิน
อืม นะล้างน้ำอยู่นี่เด้น้ำมีน้ำอยู่เด้น่ะนัด นะ
ก้อนหินบ่แม่น
น้ำนี่น้ำล่างเออนั่นล่ะเออ เหลือมงงนะคะเป็น ถ้ำที่เย็นมากๆเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นถ้ำที่เย็นเป็นถ้ำเหล็กไหลเนาะค่ะอยู่นี่มีเหล็กไหลปีกแมงทับอยู่6 คู่
10 คู่
10บ่10 คู่ค่ะ10 คู่แต่ว่าผู้ใดสิได้มีบารมีได้ชมได้เห็นเนาะค่ะ เหลื่อมยุบยุบหยาบหยาบ
เพิ่นว่าขอคันใบสีคู่หนึ่งแล้วก็ อัน
คันเลขต้องถามเลขเพิ่นก่อนถาม
คันสิแม่นเลขอีหลีนะเพิ่นบอกว่า ยามมื้อแลงเพิ่นสิไปเข้าฝันแล้วเพิ่นจั่งสิไปเขียนให้
ที่ไปเข้าฝันที่ไปเขียนให้
แม่น
โอ้แสดงว่าต้องตามต่อเนาะน้องนัดเนาะตามต่อเด้อ
จ้ะ ซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่า
ซื้อจังได
หมายถึงว่าเพิ่นซื้อยานาคีกับยาเกศแก้วมณีกับยาปู่ศรีสุโธกับยานาคา
นี่แม่น
กับปู่ศรีนาคราชแล้วก็ปู่ศรีสุโธนาคราชเพิ่นเฝ้าสมบัติเพิ่นท่าให้มาเอาแต่โดนแล้วเพราะว่าเป็นหลานปู่นาคีกับหลานปู่นาคา เลยหันใจบ่อิ่ม
เอาขึ้นมาสนุกกันหันใจบ่อิ่ม เดี๋ยวจับเอาจับเอาขึ้นเดี๋ยว
เป็นหิน
ท้าพ่อเอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นไปอยู่บ่ได้นี่
เดี๋ยวอยู่บนนั้น
ได้อยู่
บ่เอากันอยู่ดอกสันดอก เป็นหิน เป็นหิน
ฮะ เพิ่นเอาให้
บ่เอามันเอาไข่เอาอันนี้เด้อ
ให้เขา
เพิ่นเอา
ให้อัน
จะฟังจะฟัง
ให้เด้อจ้ะ
นัดจิตสัมผัสเด้อ
จะไปดี
เพิ่นเอาให้
ผมบ่หัวตั้งหินเลย
เดี๋ยวได้เอาค่อยๆเอาจับไว้เอาสิถือเอากล้องก็ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เพิ่นเอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวติ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ สะอ่อนพี่น้องสะอ่อนทั้งน้ำหยดเป็นเพชรเป็นพลอยเหลื่อมระยิบระยับเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้อยู่บ่ไกลบ่ไกลเนาะค่ะบ่ขอเปิดเผยสถานที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแต่ถ้าผู้ใดอยากมาชมมาเยี่ยมก็มาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเพชรเป็นพลอยเนาะค่ะเหลื่อมระยิบระยับเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยว จะถ่ายรูปไว้จักบาทก่อน ขอชมบารมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอชมบารมีเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้แอดก็มาชมซื้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้จับบ่ได้ต้องแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้อง ขอไฟแผ่นมาทางนี้น้อยนึงโอเคโอเคค่ะ
เลข8คืองามแต่ว่า
ฮะเลข8งามบ่นั่น
แม่นเลข8กับเลข ว่ามันเป็นเลข7นะ
ค่ะ โอ้ค่ะเลข8โอ้ชัดเจนชัดเจนน้องนัดชัดเจน8นี่ชัดเจน ค่ะ
เอาเทิงๆขึ้นไปอีกกันไหม
แม่นยังหลกอันนี้
0
ศูนย์
080
0 0 8
เอาบัดนี้เฮาก็
ศูนย์ ศูนย์อยู่เทิง8อยู่ล่าง
ลองมาเปรียบเทียบใส่กันว่ามื้อแลงย่าสิไปเขียนให้น้องนัดตัวใดเนาะปู่ย่าสิไปเขียนให้ตัวใด
อยู่ไกลกันอยู่ไกลกันปานใดเพิ่นก็ไปเด้อเพิ่นว่า
โอ้ค่ะเพิ่นย่อฟ้าย่อแผ่นดินได้เด้ เห็นบ่
แม่นจ้ะ
ทั้งเทิงมันก็เป็นหินแน่นั่นเขาจะว่างไว้นั่นโอ้เป็นเลขก็ยังเป็นเลขเกตแท้นั่น พุ่น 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 เออ เดี๋ยวสิแพนสิส่องให้เบิ่งพี่น้องส่อง เอาชมบรรยากาศนำกันก่อนออกไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เบิ่งเป็นบุญหูบุญตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งเป็นบุญหูบุญตาซื่อๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนาะค่ะ ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด ลูกหลานมาขอชมบารมีซื่อๆ เด้อ ปู่ย่าตายายก็ดี ค่ะ ขอชมบารมีเนาะค่ะ พอได้เป็นบุญหูบุญตา เอฟซีแฟนช่อง ผู้ใดเพิ่นได้เห็นได้เบิ่งก็ให้เพิ่นได้โชคได้หมานเนาะค่ะ บ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง แต่ว่าเลข 0 เลข 8 นี่สวย แล้วค่ะ เลข 7 อยู่เทิงๆ พุ้นเนาะค่ะ อยู่หินก้อนสามเหลี่ยมนั่นค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นเลข 7 ค่ะ แม่นค่ะ แม่นๆ ค่ะ เป็นเลข
07 07
07 บ่ค่ะ เออ แม่น คู่กันเทิงๆ เป็น 0 เนาะพี่เนาะ
แต่ว่าคือว่าเป็น 2 ก็ได้ 2
ค่ะ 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 เป็นที่สวยงามนะคะพี่น้องเด้อ เห็นเป็น 07 ก็ได้ 27 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ 08 เต็มๆ ค่ะพี่น้องค่ะ 08 เต็มๆ นะคะ
08 02 07 ก็ได้
ค่ะ เอาค่ะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไป ส่องให้เบิ่งเป็นบุญหูบุญตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันสิมืดในจักหน่อยค่ะ เพิ่นเด้อปากถ้ำเห็นลิบลีลิบลีอยู่กันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวย สู้คู่สู้คน สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ